สวัสดีครับผมพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง YouTube พระใหม่น่าเก็บนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอเหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมรุ่น รวยรับทรัพย์ เก้าสิบเก้า นะครับผม เป็นฉลองอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ ก็เป็นเหรียญ ปีที่แล้วนะครับ เป็นแต่ว่าพระยังไม่ออกนะครับ ตอนนี้แต่ใกล้ออกแล้วแหละครับ ก็เอามาให้ชมกันนะครับ ความสวยนะครับ อันนี้เป็น เนื้อเงินนะครับผม เนื้อเงินยาแดงนะครับ เนื้อเงินยาแดงนะ ความสวยนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ คมชัดมากๆนะครับผมเหรียญสวยนะ รุ่นนี้นะ รุ่นรวยรับทรัพย์ เก้าสิบเก้า นะครับผม อันนี้เป็นยาแดงคุยพื้นนะครับ อันนี้ถ่ายจากเหรียญจริงนะครับผม เหรียญจริงที่เขาทำเสร็จแล้วนะ พระใกล้ออกแล้วนะครับ ก็อันนี้เป็น เป็นยาดำนะครับ ยาดำแล้วก็มีแบบเขาเรียกอะไรกราฟิกนี่กราฟิกมันไอเป็นแบบเหมือนสะเก็ดไฟอะไรประมาณเนี้ย ก็สวยไปอีกแบบนะครับผม สวยนะ ต้องบอกเลยว่าสวยจริงๆครับ เหรียญนี้ความคมชัด ดีมากๆครับ อันนี้เป็นเหรียญล่างๆนะ เนื้อล่างๆก็เป็น ดูแล้วน่าเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับ เนื้อทองทิพย์คุยพื้นลงยาฟ้านะครับ ความสวยก็ไม่แพ้เนื้อบนๆเลยนะ เพราะว่าสวยสวยจริงๆครับเหรียญนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมนะครับ ก็ใครที่หาอยู่ก็ ขอ จับจองได้นะครับ หาจับจองกันนะครับ เหรียญนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ยาดำนะครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินยาดำล้วนนะ ก็ สวยเหมือนกันนะครับ เหรียญนี้เนี่ย ถ้าใครได้ น่าถ้าใครได้จับเหรียญจริงนี่น่าจะโอเคอยู่น่าจะสวยแหละขนาดดูในภาพยังสวยเลยนะ อันนี้อันนี้พระยังไม่ออกนะครับ อันนี้เอามาให้ดูว่า เหรียญจริงเป็นยังไงนะครับ ผมก็ยังไม่มีเหรียญนี้นะ เดี๋ยวถ้าผมมีเหรียญนี้ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ ก็ให้ดู ภาพเป็นภาพก่อนนะครับ แต่เดี๋ยวถ่ายจากเหรียญจริงแน่นอนครับผม ก็ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ เป็นหงส์นะครับ ฝั่งหนึ่งเป็นหงส์ฝั่งหนึ่งเป็นมังกรนะครับ ตรงกลางด้านล่างนี่จะเป็นถุงเงินนะครับ ส่วนตรงกลางนี่จะเป็นยันนะครับ ยัน ข้างบนนี่จะเป็นกงจักรหรือเปล่าไม่รู้นะ ก็จะมีภาษาจีนอยู่ข้างบนด้วย ความสวยนี่ผมบอกเลยว่า สวยมากๆนะ ดูดูจากภาพเลย อันนี้เขาถ่ายจากเหรียญจริงนะครับผม ลงยาม่วงคุยพื้นนะ น่าเก็บน่าสะสมมากๆครับ ก็อันนี้นะครับ เป็นอีก เป็นอีกแบบหนึ่งนะ ก็คือเป็น ไม่ลงยานะ ก็คือเป็นลมซาตินนะครับผม เป็นเนื้อเงินนะ เนื้อเงินลมซาตินนะครับ ก็สวยเป็นแบบ แบบ สวยยังไงนะ สวยอีกแบบหนึ่งอะสวยแบบไม่ลงยานะเพราะว่าถ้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 าจะให้ดีก็ ลง ลงยาก็สวย ไม่ลงยาก็สวยนะครับ ก็โอเคครับ สวยทั้งคู่นะเอาง่ายๆสวยทั้งคู่ สำหรับเหรียญนี้นะด้านหลังสวยทั้งคู่เลยผมทั้งทั้งลงยาและไม่ลงยาผมว่าโอเคเลยนะ ถ้าเป็นเหรียญลมซาตินเนี่ยโอเคเลยสวยๆแต่แต่ถ้าเป็นเหรียญเปล่าๆไม่ลมไม่ลมซาตินผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต่ว่าดูจากเนี้ยสวยมากๆเลยนะลมซาตินอยู่ ก็เดี๋ยวต่อไปผมจะเอา รูปแนวทางนะครับ แนวทางการใส่กรอบนะครับ แนวทางการใส่กรอบขึ้นคอนะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเหรียญยาดำนะน่าจะเป็นเหรียญเงินยาดำนะครับ อันนี้เป็นภาพตัดต่อนะครับ ภาพตัดต่อเอาเป็น เงิน เหรียญเงินยาดำนะครับ มาใส่กรอบทองนะครับ แนวทางการใส่กรอบนะความมาดูว่าความสวยมันจะสวยไหมหรือ ถูกใจใครไหมนะครับ ก็เป็นใส่กรอบทองนะครับ อันนี้นะครับ เป็นยาดำนะครับ ใส่กรอบทองนะครับผม ก็อีกเหรียญนี้นะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นเหรียญอะไรนะ ไม่รู้ว่าเป็น ทู เค หรือเปล่านะ เพราะว่ามันตัวหนังสือมันเป็นสีทองนะน่าจะเป็น ทู เค แหละผมว่า อันนี้เป็นใส่กรอบทองแต่ว่าล้อมเพชรนะครับ อันนี้ รวยรับทรัพย์ เก้าเก้า นะครับ เป็นแนวทางให้ดูนะครับว่า แนวทางเพื่อนๆจะไปใส่กรอบขึ้นคอเนี่ยยังไงนะครับ ก็ มีหลายแนวทางครับ อันนี้เป็นภาพตัดต่อเฉยๆนะครับ ก็ให้มันให้ดูกันว่าความสวยยังเป็นยังไงนะครับ จะสวยถูกใจไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะครับ ว่าจะสวยถูกใจไหม อันนี้เป็นแค่แนวทางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ภาพ ภาพต้นแบบนะครับ อ่า ภาพ ภาพต้นแบบนะครับ นี่ครับผม นี่ครับ ตัวหนังสือนะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญากาโมนะ วัดห้วยด้วน รวยรับทรัพย์ เก้าเก้า นะครับ อำเภอหนองบัวนะครับ จังหวัดนครสวรรค์ สองห้าหกสาม นะครับ อันนี้เป็น ฉลองครบอายุ เก้าสิบเก้า ปีนะครับ แต่ว่าพระยังไม่ออกนะ อันนี้ปี ปีที่ร้อยแล้วแต่พระยังไม่ออก แต่ก็ใกล้จะออกแล้วแหละ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ผมมี ผมมียอดอยู่นะ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เป็นภาพกราฟิกนะ เอ้ย เป็นภาพต้นแบบนะครับ ภาพแบบผมว่าเหมือน เหมือนในแบบเลยนะ ภาพไอเหรียญที่ปั๊มออกมาเนี่ย เหมือนในแบบเลย ผมว่าสวยดีนะครับ ก็ สวยมากๆเลยนะครับ ก็ตรงปกนะ เอาง่ายๆตรงปก ก็ ตอนนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆที่ติดตามนะครับ ติดตามชมมาตลอดนะครับ ก็ขอบคุณก็ เพื่อนๆที่มาใหม่นะครับ ก็ขอให้ท่านติดตามด้วยนะ กดติดตามให้หน่อยนะครับ ก็ เหรียญสวยเหรียญอะไรเดี๋ยวผมมาหามาให้ดูเรื่อยๆนะครับ ผมก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็หมดแล้วนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม